สวัสดีค่ะเด็กๆ ในชั่วโมงคณิตศาสตร์วันนี้ เราจะมาเรียนเรื่องแบบรูปของจำนวนที่นับเพิ่มขึ้นและลดลงนั่นเองค่ะ เรามาดูกันนะคะ ว่าหลักการในการนับเพิ่มขึ้นและลดลง เขามีวิธีการยังไง เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ใน รูปแบบแรกนะคะ เป็นการนับเพิ่มขึ้นทีละ1นั่นเองค่ะ การนับเพิ่มขึ้นคือการบวกก็คือบวกเพิ่มขึ้นทีละ1นั่นเองนะคะ25บวก1เท่ากับ26 26บวก1เท่ากับ27 27บวก1เท่ากับ28และ28บวก1เท่ากับ29นั่นเองค่ะ เห็นไหมคะว่าการเพิ่มขึ้นคือการบวกนั่นเองลูก มาดูการลดลงนะคะ การลดลงคือการลบหรือลดลงทีละ1ค่ะ เรามาดูตัวอย่างกันเลยนะคะ29ลบ1เหลือ28 28ลบ1เหลือ27 27ลบ1เหลือ26 26ลบ1เหลือ25เห็นไหมคะ การลดลงก็คือการลบออกนั่นเองค่ะ เรามาดูการนับเพิ่มจำนวนในแบบต่อไปเลยนะคะ ก็คือรูปแบบของการนับจำนวนเพิ่มขึ้นและลดลงทีละ2นั่นเองค่ะ เรามาดูกันเลย เพิ่มขึ้นก็คือการบวกเพิ่มขึ้นทีละ2นั่นเองค่ะ มาดูในตัวอย่างเลยนะคะ30บวก2เท่ากับ32 32บวก2เท่ากับ34 34บวก2เท่ากับ36และ36บวก2เท่ากับ38นั่นเองค่ะ จากการเพิ่มขึ้นแล้วมาดูการลดลงบ้างนะคะ ว่าจำนวนการลดลงของ ทีละ2เป็นยังไง การลดลงก็คือการลบออกนั่นเองค่ะ ลบทีละ2นะคะ มาดูตัวอย่างเลยค่ะ ตัวอย่างก็คือ38 38ลบ2เหลือ36 36ลบ2เหลือ34 34ลบออก2เหลือ32และ32ลบ2เหลือ30นั่นเองค่ะ มาดูนะคะ แบบรูปที่จะนับเพิ่มขึ้นต่อไปคือการนับเพิ่มขึ้นและลดลงทีละ5นั่นเองค่ะ การนับเพิ่มขึ้นและลดลงทีละ5มีหลักวิธีการเหมือนเดิมเลยค่ะ ก็คือการบวกเพิ่มทีละ5นั่นเอง ตัวอย่างนะคะ40บวก5เท่ากับ45 45เพิ่มขึ้นอีก5ก็คือ50 50เพิ่มขึ้นอีก5ก็คือ55 55เพิ่มขึ้นอีก5ก็คือ60นั่นเองค่ะ แล้วถ้ามีจำนวนมาเพิ่มอีก โดยบวกไปอีก5จาก60นักเรียนคิดว่าจะเป็นจำนวนเท่าไหร่คะ จำนวน 65 นั่นเอง เพิ่มขึ้นทีละ 5 แล้ว มาดูลดลงทีละ 5 เลยนะคะ การลดลงทีละ 5 ก็คือการลบออกทีละ 5 นั่นเองค่ะ ตัวอย่างนะคะ 60 ลบ 5 เหลือ 55 55 ลบ 5 เหลือ 50 50 ลบ 5 เหลือ 45 และ 45 ลบ 5 เหลือ 40 นั่นเองค่ะ เรามาดูรูปแบบการนับจำนวนรูปแบบต่อไปนะคะ ก็คือการนับเพิ่มทีละ ปึ๊บทีละเท่าไหร่เอ่ย การนับเพิ่มทีละ 10 นั่นเองค่ะ การนับเพิ่มทีละ 10 หลักการก็เหมือนกันเลย การนับเพิ่มคือการบวกทีละ 10 ตามตัวอย่างเลยนะคะ การบวกทีละ 10 ตัวอย่างคือ 50 บวก 10 เป็น 60 60 บวกเพิ่มอีก 10 เป็น 70 70 บวกเพิ่มอีก 10 เป็น 80 และ 80 บวกเพิ่มอีก 10 เป็น 90 นั่นเองค่ะ เพิ่มแล้วเรามาลดลงทีละ 10 บ้าง ลดลงก็คือลบออกทีละ 10 นั่นเอง จำนวนในตัวอย่างจำนวนแรกก็คือ 90 90 ลบ 10 เหลือ 80 ใช่ไหมลูก 80 ลบออก 10 ก็เหลือ 70 70 ลบ 10 ก็เหลือ 60 และ 60 ลบออก 10 ก็เหลือ 50 นั่นเอง เห็นไหมคะว่าการเพิ่มรูปแบบของการเพิ่มและลดจำนวนไม่ได้ยากเลย วันนี้คุณครูมีแบบฝึกหัดมาให้เด็กๆลองช่วยกันทำและสังเกตดูว่าจำนวนในแต่ละข้อ มันเป็นรูปแบบอะไร จะเป็นในรูปแบบของการเพิ่มขึ้นหรือลดลง นั่นเอง นักเรียนดูนะคะ คุณครูมี 5 ข้อ เดี๋ยวเรามา ช่วยกันทำและทำไปพร้อมๆกันเลยนะลูก มาเริ่มเลย จากข้อที่ 1 ข้อที่ 1 มีจำนวนมาให้ 3 จำนวน นั่นก็คือ 36 38 แล้วก็ 40 นักเรียนมองดู นักเรียนสังเกตเห็นไหมคะ ว่าจำนวนมันเป็นยังไงลูก จำนวนมันเพิ่มขึ้นใช่ไหมคะ มันเพิ่มขึ้น แล้วมันเพิ่มขึ้นทีละเท่าไหร่ ถ้าเราไม่รู้ว่ามันเพิ่มขึ้นทีละเท่าไหร่ ให้เรานับจำนวนแรกไปหาจำนวนที่ 2 โดยการเอา 36 เอา 36 ไว้ในใจ 36 แล้ว 37 38 เห็นไหมคะว่า 36 ไปหา 38 มันเพิ่มขึ้น 2 นั่นเอง แสดงว่าข้อที่ 1 เป็นรูปแบบของการเพิ่มขึ้นทีละ 2 ใช่ไหมคะ การเพิ่มขึ้นก็คือการบวก 36 บวก 2 เท่ากับ 38 นั่นเองค่ะ ข้อที่ 1 ก็คือรูปแบบของการเพิ่มขึ้นทีละ 2 นะคะ พี่ขึ้นทีละ 2 หรือยัง มาแล้วเพิ่มขึ้นทีละ2จาก38บวกไปอีก2ก็คือ40แล้วถ้า40บวกไปอีก2จำนวนต่อมาก็คือ42นั่นเองค่ะจาก42บวกเพิ่มอีก2 42แล้ว43 44จำนวนต่อไปก็คือ44นะคะ เด็กๆทำถูกกันไหมลูก แล้วมาดูข้อที่2เลยข้อที่2 40และ45 40กับ45มีรูปแบบยังไง40ไปหา45มันเพิ่มขึ้นหรือลดลงคะมันเพิ่มขึ้นใช่ไหมลูกมันเพิ่มขึ้นแล้วมันเพิ่มขึ้นทีละเท่าไหร่ เราไม่รู้เราสังเกตแล้วเรามานับกันเลยค่ะ40ไปหา45เอา40ไว้ในใจ40แล้ว41 42 43 44 45เห็นไหมคะข้อนี้มันเพิ่มขึ้นทีละ5นั่นเองเพิ่มขึ้นทีละ5หรือบวก545บวก5เท่ากับ50และ50บวก5เท่ากับ55 55บวก5ก็คือ60นั่นเองค่ะเด็กๆทำถูกกันไหมลูก มาดูข้อที่3เลยค่ะข้อที่3 20แล้วก็30เป็นยังไงคะรูปแบบความสัมพันธ์ของมันก็คือเพิ่มขึ้นแล้วจาก20ไปหา30มันเพิ่มขึ้นทีละเท่าไหร่ถ้าเราไม่แน่ใจให้ใช้การนับนะคะนับยังไงเอาจำนวนแรกไว้ในใจ3 20แล้ว21 22 23 24 25 26 27 28 29 30เห็นไหมคะว่าข้อนี้มันเพิ่มขึ้นทีละ10เพราะฉะนั้นถ้าเพิ่มขึ้นทีละ10ก็คือการบวก10นั่นเองบวก10 3 20บวก10เท่ากับ30 30บวก10เท่ากับ40 40บวก10เท่ากับ50 50บวก10เท่ากับ60นั่นเองค่ะ ทำถูกกันไหมลูก มาดูข้อที่4เลยข้อที่4 30 28นักเรียนสังเกตเลข30กับ28 30แล้วมา28แสดงว่าจำนวนมันเป็นยังไงคะ จำนวนมันลดลงใช่ไหมลูกแล้วมันลดลงทีละเท่าไหร่ ถ้านักเรียนไม่รู้ เราเรียนกันมาแล้วว่า เราเรียนมาแล้วว่า จำนวนที่ลดลงหลักการมันก็คือลบออกแล้วลบออกยังไงเอาจำนวนที่1ลบจำนวนที่2จำนวนที่1ก็คือ30 30ลบออกจาก28เหลือเท่าไหร่คะ เหลือ2นั่นเองเพราะฉะนั้นข้อที่4มันมีรูปแบบของการเพิ่มหรือลดลงทีละเท่าไหร่ลูก มันก็คือการลดลงทีละ2นั่นเอง 30ลบ2เหลือ28 28ลบ2เหลือ26 26ลบออก2เหลือ24ใช่ไหมลูก มาดู24แล้ว24ลบ2ล่ะเหลือเท่าไหร่เหลือ22นั่นเองข้อนี้ใครทำถูกบ้างเอ่ย ข้อต่อไปเลยค่ะข้อสุดท้าย42แล้วก็41 42กับ41รูปแบบของจำนวนมันเป็นยังไงคะ มันลดลงใช่ไหมลูกและมันลดลงเท่าไหร่ถ้าไม่รู้ให้เอาวิธีลบมาช่วยโดยเอาจำนวนที่1ลบออกจากจำนวนที่2เอา40ตั้งลบออกด้วย41 4เอ้ยไม่ใช่40ขออภัยค่ะเอา42ตั้งลบออกด้วย41 42ลบ41เหลือเท่าไหร่คะเหลือ1ใช่ไหมลูกเหลือ1เพราะฉะนั้นในข้อที่5จะมีรูปแบบความสัมพันธ์ก็คือลดลงทีละ1หรือลบ1นั่นเอง42ลบ1เหลือ41 41ลบ1เหลือ40 40ลบ1เหลือ39และ39ลบ1เหลือ38นั่นเองค่ะเห็นไหมคะ มันไม่ยากเลยมีใครทำถูกหมดทุกข้อบ้างแสดงถ้านักเรียนทำถูกหรือเข้าใจ แบบฝึกหัดที่คุณครูให้ทำแสดงว่าเด็กๆทำความเข้าใจกับเรื่องการรูปแบบของจำนวนที่เพิ่มขึ้นและลดลงได้เด็กๆไปฝึกทำนะคะเดี๋ยวคุณครูจะมีแบบฝึกหัด นะให้นักเรียนไปทำ ใน เวลาถัดไปนะคะ แบบฝึกหัดที่คุณครูจะให้ก็คือแบบฝึกหัดเล่มนี้เลยเดี๋ยวถ้าหน้าไหนคุณครูจะฝากไปในไลน์ผู้ปกครองนะลูกสำหรับวันนี้เราพอกันแค่นี้ก่อนในชั่วโมงหน้าเราจะเรียนเรื่องอะไรมาดูกันเลยค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ